เติมฟืนลงไป กระทะอันนี้บ่แม่นว่ามันบ่ฮ้อนนะพี่น้องครับ ฮ้อน มันหนาหนา มันเป็นรุ่นเก่า ใส่ซอสนะครับ ซอสฝาเขียว ซอสปรุงรสนะฮะ ซอสถั่วเหลือง นี่ โอ้ ส่งกลิ่นหอมคัก ตามด้วยน้ำปลา บ่บอกยี่ห้อดอก เบิ่งเอา โอ้ แสบตาคักพี่น้อง อาหารการกินครับพี่น้องครับ แบบง่ายๆ อยู่ง่ายๆ กินง่ายๆ พี่น้องครับ คนอีสานบ้านเฮาก็สิคือกันล่ะพี่น้องครับ หลายภาค ภาคเหนือก็กินอาหารทางภาคเหนือเนาะ ภาคใต้ ภาคกลาง นี่ เสร็จเรียบร้อย ขาดบ่ได้พี่น้องครับ พ่อใหญ่สู้ นี่ใส่ลงไป เบิ่งข่อยมักกินหลายบ่หลายก็เบิ่งอันกระหม่อมข่อยพี่น้องครับ จักสิแม่นแท้บ่แม่นแท้เขาว่าเนาะพี่น้องเนาะ มันไปตามอายุข่อยดอก บางผู้บางท่านพี่น้องครับ เพื่อนฝูงแน่ ผู้เบิ่งคลิปแน่ เขาทักแน่ ว้าย อีพ่อเจ้าคือบ่เฒ่าคักแท้ เพิ่นว่า โอ้ย อันหัวเจ้าคือหงอกแท้ เพิ่นว่า อยากหงอกบ่ยากพี่น้องครับ ไปห้าง ไปไสก็ได้ ร้านมันมีขายนะ น้ำยาย้อมผมใส่ลงไปพี่น้องครับ น้ำตาล ใส่เบิดกิโลมันก็บ่หวานดอก น้ำตาลยี่ห้อนี่ <laughs> อยากหล่อ อยากผมแดง ผมเขียว ผมหยังได้หมดพี่น้องครับ แต่ว่าข่อยอยากหงอก มันหงอกบ่เบิดหัว นี่ มักคักตัวนี้ ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องครับ ซอสหอยนางรม ใส่ซอสหอยลงไปนะครับ มักหน่อยก็ใส่น้อย มักหลายก็ใส่หลาย มันเป็นเรื่องธรรมดาครับ มักฉ่ำๆ หอมพี่น้องครับ ใส่น้ำลงไปครับ น้ำล้างครก นี่ เฮ็ดแบบน้ำคลุกคลิกพี่น้องครับ หาเพิ่นกินกับข้าวเจ้า ข้าวเจ้าว่าซั่น ข้าวเจ้า ข้าวสวยล่ะพี่น้องครับ เพิ่นก็สิได้ราดพร้อม กินกับข้าวเหนียวก็ได้ซดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะพี่น้องครับ มันซ่าจักหน่อยก็เพราะว่าเฮาแบบธรรมชาติธรรมชาติ โดยเฉพาะเฮาใส่ฟืน เตากับเตาน้อยพี่น้องครับ อย่าได้เตาใหญ่อยู่ บ่ทันได้ชำระคือเพิ่น อันไรดงไรใดนะพี่น้องครับ ก็ดีใจนำละผู้ที่เพิ่นได้ชำลงชำระ ก็เฮ็ดไปพี่น้องครับ มีหน้าที่เฮ็ดแล้วก็เฮ็ดไป ก็มีปฏิสัมพันธ์แน่หยังแน่เพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งบ่จบก็เป็นคลิปเป็นตอนนะพี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยวก็จะซิมน้ำจักหน่อยพี่น้องครับ โอ้โห เพิ่นว่าเฮ็ดอันอื่นนี่ข่อยซิมหลายเที่ยอยู่ แต่เฮ็ดอันนี้ข่อยซิมแป๊บเดียว เที่ยเดียว ใส่ครับ ใบยี่หร่าลงไปครับ ใบยี่หร่า ยี่หร่าผมหั่นไว้นะครับ หั่นไว้ ดีต่อสุขภาพเด้อใบยี่หร่าพี่น้องครับ รักษาแก้หวัด แก้ไข้ ผู้ใดปวดขอกปวดคิงสินะพี่น้องครับ กินใบสดๆเลย โอ้โห นี่ฮะ คั่วไก่ หอมพี่น้องครับตัวนี้ หอมใบยี่หร่าคักขนาดเลยนะฮะ เนี่ย สุกเลยครับพี่น้องครับ ขออนุญาตชิมเด้อ แน่ ชิมบ่หลายดอก ชิมตอนน้อยๆ หอมครับ อื้อหือ สุกแล้วครับพี่น้องครับ คั่วไก่ใส่ใบยี่หร่า เผ็ดร้อน อร่อย อร่อย อร่อยจังหู้นะครับ พี่น้อง ขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติเข้ามารับชม ทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกการติดตามพี่น้อง ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุนคลิปพี่น้องครับ คลิปนี้พาพี่น้องมาคั่วไก่ใบยี่หร่าแบบอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องครับ แบบบ้านๆนะครับ อ่ะ คลิปนี้ก็จบเท่านี้ครับ คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ ท่านมีความสุข สวัสดีครับ